ใครไม่ตัดสินใจรับคันนี้ไปใช้งานนะครับ ถือว่าพลาดมากๆนะฮะผมจะพามาชมนะครับ คันนี้เป็น Airbus บรรจุน้ำขนาด 500 ลิตรครับ ยี่ห้อมารุยาม่าคันนี้บอกก่อนเลยว่าเป็นสีเดิมทั้งคันแบบ 100%นะครับ นะทั้งตัว นี่ครับตัว body นะครับ ตัวโครงตัวคัสซีพวกนี้สีเดิมเลยครับนี่จะมีร่องรอยการใช้งานนะครับ สีดำๆนี่สีเดิมนะฮะ ลองดูใต้ท้องหน่อยนะครับ คัสซีเดิมหมดเลยนะครับ สีเดิมสนิททั้งคัน คันนี้ผมได้มานะครับ ล้างนะครับ ตรวจเช็ค เปลี่ยนของเหลวนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่อะไรให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ พูดง่ายๆจับล้างขายได้เลย คันนี้เป็นมารุยาม่าขนาด 500 ลิตร พัดลมด้านหลังนะครับ เป็นใบรุ่นใหม่นะครับ สามารถปรับองศาได้ นี่ ดูความเดิมของเขา นี่ลองดูที่ยาง เป็นไงครับ ดอกเต็มๆนะฮะ ดอกเต็มๆกระทะสีเดิมนะครับ มีร่องรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ยี่ห้อยางเนี่ยยังเป็นยี่ห้อมารุยาม่าอยู่เลย มารุยาม่า เดิมมากคันนี้เดิมสนิท น้องๆป้ายแดงเลยครับคันนี้ นะครับ นี่ครับคันนี้ผมจะเรียกว่าเป็นเกียร์กึ่งอัตโนมัติละกันนะครับ ไม่ต้องมาเข้าเกียร์โยก1 2 3 4นะโยกซ้ายโยกขวาไม่ต้องนะครับ มีเกียร์ low เกียร์ high นะครับคันนี้เป็นขับ4เลี้ยว2นะครับ มีมาครบเลย ตัวนี้เป็นเหล็กที่เอาไว้ปรับ ใบพัดลมด้านหลังเนี่ยก็ยังอยู่ โลเดิมยังอยู่ สีสวยมาก สวยจริงๆนะฮะคันนี้สวยมากๆเลย ระบบไฟผมเช็คเรียบร้อยครับ ไฟติดครบทุกจุดนะฮะ ระบบชาร์จใช้งานได้ปกติ นะท่านใดสนใจครับก็ลองเข้ามาดูตัวรถตัวจริงได้ครับ แต่ขอนิดนึงฮะเร็วนิดนึง ถ้ารถสวยๆเงี้ยผมรับรองได้เลยว่าแป๊บเดียวไปแน่นอน เพราะว่าผู้ติดตามของผมนั้นก็ จ้องอยู่เนาะถ้ามีรถสวยๆเข้ามาเขาจะรีบเลย ครับราคาคันนี้เปิดไว้ที่ 170,000 บาท นะครับ ดูอีกสักรอบนึง นะดูความสวยหน่อย สีเดิมถ้าอยู่สภาพอย่างนี้นี่ลูกค้า ผมรับประกันเลยนะครับ สวยมากๆมาดูตรงนี้มาดูไมล์หน่อย ไมล์ชั่วโมงทำงานมาไม่เยอะนะ อยู่ที่ 900 กว่าชั่วโมงนะครับ สติกเกอร์เดิมๆยังอยู่หมดเลยนะ สติกเกอร์ญี่ปุ่นเนี่ย แต่ว่าผมก็จะติดสติกเกอร์ภาษาไทยไปให้นะครับ เพื่อ ไม่สับสนในการใช้งานนะครับ ดูเครื่องยนต์นะ คลิปนี้ขอยาวนิดนึงนะครับ ดูให้ละเอียดเลย เป็นฝาเหล็กนะครับตัวนี้ เครื่องยนต์เป็นคูโบต้าครับ นี่ คูโบต้า3สูบ22 แรงนะฮะ ใช้เชื้อเพลิงเป็นดีเซลนะครับ นี่ระบายความร้อนตามรอบเครื่องของพัดลมนะครับ มีระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ตัวหน้าหม้อน้ำเนี่ย มีตะแกรงกรองฝุ่นกรองขยะให้ด้วย นะครับ เพื่อที่รังผึ้งจะได้ไม่ตันไว เนี่ยดูสิดูสีของกรองอากาศสิ นี่คือสีเดิมนะเนี่ยซูมมาตรงนี้หน่อย มีคราบบ้างนิดหน่อยนะ เนี่ยคราบสนิมบ้างนะผมไม่ได้ทำสีเลย โอ้โหสวยมาก อยากจะพูดให้มันยาวกว่านี้เดี๋ยวกลัวจะเบื่อนะครับดูปั๊มเนี่ยปั๊มสวยๆเลยหม้อพักไม่ใช่หม้อลมใหญ่ๆเลย แรงผมไปเทสน้ำมาแล้วคันนี้แรง 170,000เท่านั้นครับนะฮะ ยางสวยทั้ง4เส้นเมื่อกี้ดูฝั่งโน้นเนาะนี่ดูฝั่งนี้มั่ง ก็ดูดอกดิดอกเต็มมาก คีบยางตรงนี้ยังอยู่เลย นะครับ ไม่มีแตกลายงานเลย โอเคครับฝากด้วยครับ เปิดจองนะครับ จองได้เลยนะครับไม่จองปากเปล่านะฮะร้านผมไม่มีจองปากเปล่านะครับหรือจะเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงก็เข้ามาได้เลยครับร้านผมอยู่ที่อำเภอเมืองครับจังหวัดจันทบุรีครับโทรมาสอบถาม